สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับวันนี้ฮะจะชวนคุณผู้ชมตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ iPhone ของคุณผู้ชมให้มีแสงแฟลชทำงานเวลาที่มีสายโทรเข้ามาครับผมเป็นวิธีการตั้งค่าในเวอร์ชันล่าสุดครับในขณะที่มีสายเข้ามาครับบริเวณหน้าจอก็จะแสดงเป็นสัญลักษณ์การสายโทรเข้าปกติครับในขณะที่ด้านหลังครับในส่วนของแฟลชตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์แสงกระพริบกระพริบให้เรามองเห็นได้อย่างเด่นชัดครับมีประโยชน์มากๆในเวลากลางคืนที่เราวางโทรศัพท์ไว้แบบคว่ำหน้าแบบนี้ครับหรือในบริเวณที่ใช้เสียงไม่ได้ครับและเราปิดเสียงไว้ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟแบบนี้ให้เราใช้งานครับวิธีการตั้งค่าไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมครับเปิดโทรศัพท์มือถือ iPhone ของคุณผู้ชมขึ้นมาก่อนครับจากนั้นมาแตะที่คำว่าการตั้งค่าตรงนี้ครับและเลื่อนขึ้นมาครับเลื่อนขึ้นมาที่การช่วยการเข้าถึงครับแตะเข้าไปครับหลังจากนั้นครับเลื่อนขึ้นมาฮะจนกระทั่งเจอกับคำว่าเสียงภาพตรงนี้ครับแตะเข้าไปฮะแล้วเลื่อนขึ้นมาดูที่ส่วนล่างสุดครับเราจะมาเปิดในส่วนของ Flash แอล อี ดี สำหรับการแจ้งเตือนครับซึ่ง Flash แอล อี ดี สำหรับการแจ้งเตือนนี้จะมีการตั้งค่าอยู่สองแบบก็คือ Flash แอล อี ดี สำหรับการแจ้งเตือนตรงนี้ครับและใช้ไฟแฟลชตอนปิดเสียงซึ่งตรงนี้ฮะหากว่าเราปิดไว้ตรงนี้นะครับเขาจะทำงานเฉพาะเวลาที่เราไม่ได้ปิดเสียงไว้ครับเรายังมีเสียงสายโทรเข้าปกติเท่านั้นถึงจะทำงานแต่หากเราเปิดไว้ครับแม้ว่าเราจะปิดเสียงโดยการใช้สวิตช์ตัวนี้เลื่อนลงมาครับเขาก็จะมีการทำงานทั้งสองส่วนครับและที่สำคัญครับเจ้าตรงนี้จะทำงานเฉพาะเวลาที่เราอยู่ในโหมด Sleep โหมดตรงนี้เท่านั้นครับหากว่าเราเปิดหน้าจอไว้ครับและมีสายเข้ามาครับ เขาจะไม่ขึ้นนะตรงนี้ก็คือตรงนี้เดี๋ยวเราทดสอบกันดูนะครับหากว่ามีสายเข้ามาในเวลาปกติแบบนี้นะครับเราเปิดไว้แล้วนะมีสายเข้ามาครับเราดูด้านหลังเราจะไม่เห็นแสงแฟลชทำงานครับผมแต่หากว่าเราปิดหน้าจอไว้ครับอยู่ในโหมด Sleep ทั่วไป Standby ทั่วไปและมีสายเข้ามาครับผมถึงจะมีแสงแฟลชด้านหลังครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับเราจะทำงานในรูปแบบนี้ครับก็วิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆฮะคุณผู้ชมลองตั้งค่าเล่นๆดูครับและโทรศัพท์มือถือ iPhone คุณผู้ชมจะมีของเล่นให้คุณผู้ชมได้เล่นเพิ่มมาแบบที่เห็นนี่แหละครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ